สวัสดีค่ะ มาอีกแล้วค่ะ พาท่านผู้ชมมาดู บอนสีนะคะ วันนี้ได้บอนสีตัวใหม่เข้าบ้านนะคะ นี่เลย นี่ ราคาเขาแรงมากนะคะ แต่ว่าอยากได้ ทราบไหมคะว่าต้นเท่าไหร่เอ่ย จะทายกันถูกไหม ต้นใหญ่นะคะ ถือว่าสูงแล้ว ต้นสูงแล้วนะคะ นี่ ให้ดูนะคะ ใบไหนใบล่าสุด ใบไหนใบล่าสุดของเขา เขามีอยู่สี่ใบนะคะ นี่ ใบนี้ดูดูความหาความด่างของเขา สวยงามมากนะคะ สีขาวนะคะ อีกครึ่งใบก็จะเป็นสีเขียว ต้นนี้ก็คือเมืองเกาะเกร็ดนะคะ โอ้โห เมื่อก่อนนี่ราคาแตะไม่ได้เลยนะคะ แต่ตอนนี้ ตอนนี้ราคาจับต้องได้แล้วนะคะ แต่ก็ตัดสินใจ อยู่นานเหมือนกันนะคะ กว่าจะได้ต้นนี้มา ราคานะคะ เขาไลฟ์สดขายกันใน เฟซบุ๊ก นะคะ จริงๆร้านเขาจะขาย หนึ่งพันสามร้อย นะคะ ก็เลยขอต่อเขา เป็นพันหนึ่งพันหนึ่งร้อยบาทนะคะ เขาก็เลยให้มาก็เลยได้มานะคะ แต่ถ้าเขาไม่ลดให้ก็คงไม่ได้นะคะ เพราะว่า เป็นประเภทเสียดายเงินนะคะ ถ้าไม่ชอบจริงๆนี่ก็จะไม่ซื้อ นี่ค่ะ เมืองเกาะเกร็ดนะคะ ได้มาแล้ว แต่ว่ามี ด่างอยู่ใบเดียวนะคะ มีทั้งหมดสี่ใบ เดี๋ยวให้ดูใบเล็กเขา เขาเพิ่งมาถึงนะคะ เพิ่งมาถึงตอนเที่ยงวันนี้นี่เอง เขาอยู่ในสภาพที่แข็งแรงนะคะ เกาะเกร็ดนี่ก็เป็นใบที่มีความแข็งแรงนะคะ เพราะว่าดูใบของเขานะคะ ถึงแม้เขาจะ ถึงแม้เขาจะเอนตาม การห่อหุ้มนะคะ จริงๆเขาน่าจะ ยก สูงนะคะ ใบน่าจะแบบว่า ชูชูใบได้สูงกว่านี้นะคะ แต่ด้วย บรรจุภัณฑ์ของเขานะคะ ทำให้ใบเขาก็โค้งลงอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ แต่ก็ยัง ความสวยยังมีอยู่นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยว นี่อีกใบหนึ่ง ใบนี้มีด่างนิดนึงนะคะ แต่ใบนี้สวยเลย ชอบนะคะ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะคะ เดี๋ยวให้ดู นี่หลอดไม้ อยู่ไหนเอ่ย โอ้ยอันนี้ อันนี้เพิ่งค้ำไว้เมื่อสักครู่นี่ค่ะ นี่หลอดใหม่มานะคะ ไม่แน่ใจว่า เขาจะฮาร์ปไหม แต่ไม่เป็นไรนะคะ อย่างน้อยๆ ก็มีเชื้อ เชื้อด่างขาวเขียวนะคะ มาแล้วนะคะ สวยงามนะคะ โอ้โห เมื่อก่อนนี่ราคาเป็นหมื่น ไม่กล้าที่จะแตะเลย แต่ตอนนี้จับต้องได้แล้ว ก็ดีใจนะคะ รู้สึก มีความสุขทางใจอีกแบบหนึ่งนะคะ ได้บอนสีเมืองเกาะเกร็ดมาอยู่ในบ้านเนาะ ตอนนี้ก็เริ่ม หลายต้นแล้วนะคะ สะสมทีละนิดทีละหน่อยนะคะ ร้อยสองร้อยพัน หลักสองพันก็ยังมีนะคะ แรกๆนะคะ แต่ว่าตอนนี้เต็มที่ก็พันนิดๆ พันนิดๆ ถ้าสูงกว่านั้นก็ ไม่สู้นะคะ ตอนนี้ข้าวของอะไรก็ แพงนะคะ น้ำมันนี่โหยน้ำมันขึ้นทุกวันเลย รู้สึกว่าเติมน้ำมันเต็มถังขับรถไปทำงานนี่ โอ้โห แทบแบบ อาทิตย์หนึ่งเติมทุกอาทิตย์เลย ไม่ไหวนะคะ เศรษฐกิจทุกวันนี้ แต่ก็มีความสุขทางใจก็คือ มาดูต้นบอนอย่างนี้ก็ คลายเครียดได้บ้างนะคะ เลิกจากงานมาก็มาเจอบอนสีสวยๆ ก็รู้สึกผ่อนคลายนะคะ ลองดูนะคะ ใครที่ รู้สึกว่าเครียดเครียดกับงานนะคะ เราลองปลูกต้นไม้สักต้นสองต้นที่เราชอบเนาะ เอาที่แบบว่าที่ชอบแล้ว เราดูแล้วเรามีความสุขเราก็หยิบจับมานะคะ อย่าให้มันทุกข์ใจนะคะ อันไหนที่ ราคาแรงไปถ้าซื้อมาแล้ว เราไม่มีความสุข เราก็อย่าไปซื้อเนาะ แต่ถ้า เราซื้อแล้วเรามีความสุข เราก็หยิบจับมาเนาะ จะได้สบายใจ ความสุขอยู่ที่ใจนะคะ ถ้าจิตใจเราสบายแล้ว อะไรก็ตามทำได้หมด สิ่งดีๆนะคะทำได้หมด เนาะ วันนี้ก็ไปออกทางธรรมะแล้ว นี่ค่ะ เดี๋ยววกมาดูบอนสีต้นนี้ของเราอีก ต้นนี้ก็ม้วนหลอดโตเหมือนกันนะคะ มนต์สวรรค์ อือหือค่ะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ มาอัปเดต บอนสีว่า ได้บอนสีอะไรมาแล้วนะคะ เดี๋ยว อีกวันสองวันเราจะมาดูกันว่า ถ้าเขา เขาเรียกอะไรนะ ถ้าเขาตั้งตัวได้นะ ตอนนี้เพิ่งเอามาตอนเที่ยงเนาะเขายังใบ ใบยังเป็นไปตามที่ ที่บรรจุมานะคะ คือใส่พลาสติกครอบมา เขาก็จะใบเขาก็จะลงไปอย่างเงี้ย แต่ว่า พอวันสองวัน ใบเขาก็จะตั้งตรงเหมือนเหมือนต้นอื่นๆเขาเนาะอย่างชายชลอย่างเงี้ย ไม่มีอะไรมา ครอบเขามากดดันเขาให้ใบทิ่มลง เขาก็จะมีสภาพใบที่จะ เป็นธรรมชาติแบบนี้เนาะ นี่ค่ะ ตอนนี้ก็มีสีขาว สีขาว สีเหลือง สีแดง สีชมพู สีส้มแทบทุกสีเราก็ได้มา ชื่นชมแล้วนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ อย่าลืมติดตามคลิปต่อไปนะคะ ว่าจะมีอะไรมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ